สวัสดีและขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านนิยาย by กุหลาบแก้วค่ะ ก่อนรับฟังนิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด กุหลาบแก้วขออภัยล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มฟังนิยายเสียงเรื่องเล่ห์ลวงรักตอนต่อไปกันเลยค่ะ เล่ห์ลวงรักตอนที่ ยี่สิบสี่ ข้อเสนอ ดีแลนอมยิ้มเมื่อเห็นพี่ชายเดินเข้ามาในบ้านด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ดูเหมือนว่าตั้งแต่มั่นหมาย ดาเนียลจะมีรอยยิ้มมากขึ้น ซ้ำยังอารมณ์ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย ต้องขอบคุณตรีนะ ที่ทำให้พี่แดนมีความสุขสดชื่นเหลือเกิน ดีแลนส่งสายตาล้อเลียนให้พี่ชาย อย่าพูดมากนะเดฟ ดาเนียลปราม แต่ก็ยังไม่ยอมหุบยิ้ม รู้ไหม เวลาพี่แดนยิ้มเนี่ยหล่อสุดๆเลยนะ ดีแลนยังยอมไม่เลิก นายไปปากหวานกับแอนนิต้าคนเดียวเถอะ ดาเนียลส่ายหน้ากับคำยอของน้องชาย แน่นอนผมหวานกับแอนนิต้าคนเดียวเท่านั้น ว่าแต่อาทิตย์หน้าพี่ว่างไหม ทำไม ผมกับนิต้าจะเก็บตัวซ้อมดนตรีที่ออสเตรีย เพราะสิ้นปีจะมีงานแสดงดนตรีครั้งใหญ่ที่นั่น ก็เลยอยากจะชวนพี่กับคู่หมั้นคนสวยไปเที่ยวด้วยกัน ฉันมีงาน คงไปไม่ได้หรอก แต่ก็ขอบใจนะที่ชวน ชีวิตพี่มีแต่งาน พอมีเวลาก็ไปดูแลคนไข้ที่ต่างจังหวัดอีก พี่แดนน่าจะพักบ้างนะครับ แล้วถ้ามีเคสผ่าตัดฉุกเฉินล่ะ นายก็รู้ว่าหมอคือความหวังของคนไข้ พี่อย่าบ้างานให้มากนักเลย โรงพยาบาลของเรามีหมอผ่าตัดตั้งหลายคน ถ้าพี่ไม่อยู่คนอื่นก็ทำได้ อีกอย่างพี่ไม่คิดถึงจิตใจคู่หมั้นตัวเองเลยเหรอ ไม่อยากมีเวลาพาคู่หมั้นไปเที่ยวบ้างหรือไง คิดดูก่อน ดาเนียลเริ่มลังเล ดีแลนพูดถูก เขากับตรีชวามีช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันในแบบคู่หมั้นน้อยมาก ถึงแม้ทุกวันนี้ตัวจะติดกันก็ตามเถอะ แต่นั่นคือเรื่องงานล้วนๆไม่มีเรื่องอื่น หรือบางทีอาจจะต้องหาเวลาเติมเต็มความสัมพันธ์ให้มากขึ้นนะ แม่เห็นด้วยนะ แดนจะอยู่กับตรีแค่เวลาทำงานไม่ได้ มันต้องเติมความหวานให้กันด้วยจ้ะ มารดาสนับสนุนอีกเสียง แต่ว่างานที่โรงพยาบาล เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง แดนพาตรีไปเที่ยวเถอะ พ่อกับแม่จัดการได้ ผู้เป็นบิดาสนับสนุนอีกคน เอางั้นเหรอครับ ตั้งแต่มั่นกันมา แม่ยังไม่เคยเห็นแดนพาตรีไปไหนเลย ถึงน้องไม่พูด แต่เราก็ต้องคิดและเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้นนะลูก ผมขอคิดดูก่อนนะครับแม่ เอาน่า พ่ออนุญาตให้ลาพักร้อนได้ ในใจลูกคงมีที่เที่ยวอยู่แล้วสินะ บิดาเอ่ยอย่างรู้ใจ ดาเนียลยิ้ม ที่ผู้เป็นพ่อรู้ทัน แล้วก็ขอตัวกลับขึ้นห้องทันที ไม่รู้จะท่าเยอะไปถึงไหนนะครับ ดีแลนบ่น เดฟ ถ้าพี่แดนไปถึงที่นั่น ลูกต้องพยายามหาทางให้ทั้งสองคนใกล้ชิดกันให้มากๆนะลูก แม่อยากให้พวกเขาแต่งงานกันเร็วๆ แม่จะได้อุ้มหลานไวๆ คุณนายอาเรียลกำชับ ผมจัดการให้ครับแม่ ให้พี่แดนแต่งซะ ผมจะได้แต่งต่อเลย พ่อเองก็อยากเลี้ยงหลานแล้วเหมือนกัน คุณหมอดนัยหันมาสบตาภรรยา ใช่ค่ะ บ้านเราไม่มีเด็กเล็กๆมานานแล้ว ถ้ามีคงสนุกกันน่าดูเลย นางเห็นด้วยกับสามี เดฟ ได้ยินแล้วนะว่าพ่อกับแม่ต้องการอะไร ดังนั้นพยายามให้ทั้งแดนและตรีหวานกันให้ได้มากที่สุด เข้าใจไหม คุณหมอดนัยหันไปสั่งลูกชายคนเล็ก ผมจะพยายามครับ แต่คุณพ่อก็รู้ว่าพี่แดนท่าเยอะเหลือเกิน ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมว่าคงมีแต่คุณพ่อคุณแม่เท่านั้นแหละที่รู้ว่าพี่แดนคิดอะไรอยู่ แดนอาจจะเงียบไปหน่อย แต่พ่อว่าคนเรามันก็มีจุดอ่อนทั้งนั้น แม่หวังว่าเดฟจะทำสำเร็จนะลูก พวกเขากลับมาแม่อยากได้ยินข่าวเรื่องแต่งงาน ทุกคนสบตากันอย่างมีความหวัง หวังว่าสิ่งที่คิดจะเป็นจริงเสียที กัญญามายืนสังเกตตรีชวาอยู่สักพักแล้ว หญิงสาวมาพร้อมกับออนอินทราเพื่อมาจัดการปัญหาที่คาใจในเวลานี้ให้เสร็จสิ้น คนนี้เหรอ กัญญาถามเพื่อนเพื่อแน่ใจ ใช่ ออนอินทราสะบัดหน้า ไม่อยากเห็นหน้าตรีชวาแม้แต่น้อย หน้าตาก็งั้นๆ ทำไมคุณแดนถึงได้มั่น ไปกันเถอะ ไปจัดการให้เรียบร้อยซะ ออนอินทราเอ่ยเสียงเข้ม แล้วก้าวเดินเข้าไปหาศัตรูหมายเลขหนึ่งด้วยสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเกลียดชัง นี่น่ะเหรอ คู่หมั้นของคุณหมอดาเนียล ให้ตายสิ เขาปฏิเสธคนที่แสนจะเพียบพร้อมอย่างเธอมามั่นกับแม่เลขาหน้าห้องที่จืดชืดแบบนี้ได้อย่างไรกัน กัญญาทำเสียงดังเมื่อเดินมาถึงหน้าโต๊ะทำงานของตรีชวา ตรีชวาละสายตาจากงานที่กำลังทำอยู่ มองคนที่มายืนตรงหน้าโต๊ะทำงาน พอจะคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง เดี๋ยวตรีจะเรียนคุณแดนให้นะคะว่าคุณออนอินทรามาขอพบ แต่คงต้องรอสักครู่ เพราะว่าตอนนี้คุณดาเนียลติดคนไข้อยู่ ตรีชวาพูดด้วยความสุภาพ ฉันไม่ได้มาหาพี่แดน แต่ฉันมาหาหล่อน ออนอินทราพูดเสียงเครียด คุณออนมีอะไรกับดิฉันคะ วันนี้ฉันมาดี มีเรื่องจะมาเจรจาด้วย ก่อนที่เพื่อนฉันจะพูด เธอควรหาน้ำหาท่ามารับรองแขกหน่อยนะคุณเลขา กัญญาจิกด้วยน้ำเสียงและสายตา ได้ค่ะ ขอเชิญคุณทั้งสองไปนั่งรอที่ห้องรับรองก่อนนะคะ คุณออนมีอะไรจะพูดกับดิฉันหรือคะ ตรีชวาเข้าเรื่องทันทีที่วางแก้วน้ำให้แขกเรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้ไม่ต้องถึงออนอินทราหรอก ฉันจะพูดแทนให้เอง เพราะว่าเพื่อนฉันคงไม่อยากจะลดตัวมาเสวนากับลูกคนรับใช้แบบเธอ กัญญาพูดแทรกขึ้นมา เชิญค่ะ ตรีชวาพยายามระงับความไม่พอใจเอาไว้ เธอเป็นลูกคนรับใช้ที่บ้านคุณหมอแนนใช่ไหม ใช่ค่ะ หญิงสาวขานรับเสียงดังฟังชัดไม่คิดจะปิดบัง ถ้าจะให้เดา เธอต้องการจะจับคุณหมอเพื่อที่จะยกระดับตัวเอง คุณหมอเป็นคนร่ำรวยดูดีมีการศึกษาและมีหน้ามีตาในสังคม ถ้าเธอได้เขามันคงช่วยลบปมด้อยเรื่องชาติกำเนิดได้ใช่ไหม คุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ ฉันยังพูดไม่จบ เธอไม่ควรพูดแทรก อย่าเอานิสัยของคนชั้นต่ำมาใช้กับฉัน น้ำเสียงของกัญญาดูแคลนชัดเจน ตรีชวาเม้มปากแน่น ความอดทนใกล้จะหมดลงแล้ว เธอจะจับหมอแดนด้วยเหตุผลอะไรก็ช่าง แต่เพื่อนฉันมีข้อเสนอที่ดีให้เธอ กัญญาชำเลืองมองตรีชวาเล็กน้อยแล้วเอ่ยต่อว่า ถ้าเธอยอมถอนหมั้นกับคุณหมอ เราจะให้เงินเธอก้อนหนึ่ง มันมากพอที่จะให้เธอซื้อบ้านแถบชานเมืองได้สักหลัง แล้วพาครอบครัวไปอยู่ด้วยกันที่นั่น ถ้าเธอเลือกบ้านราคาไม่แพงนัก ก็อาจจะพอมีเงินเหลือเก็บอยู่บ้าง พวกคุณคิดจะใช้เงินฟาดหัวฉัน แลกกับการถอนหมั้นอย่างนั้นหรอคะ ตรีชวาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าออนอินทราคิดจะทำแบบนี้จริงๆ สนใจใช่ไหมล่ะ กัญญาย้อนถาม ดิฉันไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินทองค่ะ ตรีชวาเชิดหน้าเล็กน้อย นึกหมั่นไส้คนที่ชอบเอาเงินฟาดหัวคนอื่น คิดให้ดีนะ เงินก้อนนี้ทั้งชีวิตเธออาจจะหาไม่ได้ก็ได้ เท่าไหร่คะ ตรีชวาย้อนถาม ห้าล้าน คราวนี้ออนอินทราเป็นฝ่ายพูด น้อยไปนะคะ ตรีชวาตอบ สิบล้าน คุณออนคะ เงินล้านที่คุณออนจะให้มันดูธรรมดามากสำหรับดิฉันค่ะ เพราะว่าถ้าดิฉันแต่งงานกับคุณแดนแล้ว ดิฉันจะมีเงินมากกว่าที่คุณออนเสนอให้ซะอีก หล่อนนี่มันร้ายกาจกว่าที่คิดไว้มากนะ ออนอินทราแทบอยากจะกรีดร้อง ท่าทางจะมารยาเก่ง มิน่า คุณหมอถึงได้ถูกเธอจับได้ กัญญาสำทับอีกคน มีเรื่องจะคุยกับฉันเท่านี้ใช่ไหมคะ ตรีชวาไม่อยากเสวนากับคนพวกนี้แล้ว หล่อนต้องยอมตกลง แววตาของออนอินทรากร้าวขึ้นชัดเจน ดิฉันเสียใจมากที่คุณออนตีค่าของคนจากเงิน ถ้าคุณแดนทราบ คงไม่พอใจเหมือนกัน ที่คุณตีค่าเขาเป็นจำนวนเงิน เขาจะไม่รู้ถ้าเธอไม่สาระแนไปบอก ว่าไง ตกลงไหม กัญญาถามพร้อมทั้งเดินตรงเข้ามาหาเป้าหมายด้วยท่าทางคุกคาม หวังให้กลัว แต่ตรีชวากลับนิ่ง ไม่หนี ไม่ขยับตัวไปไหนทั้งนั้น จะไม่มีการตกลงอะไรทั้งนั้น ดาเนียลก้าวเข้ามายืนเคียงข้างคู่หมั้นด้วยสีหน้าที่แสดงความไม่พอใจชัดเจน เล่ห์ลวงรักตอนที่ ยี่สิบห้า ค่าตัวของเขา ออนอินทราและกัญญายืนมองหน้ากันไปมาด้วยความตกใจเมื่อดาเนียลปรากฏกายขึ้น สายตาของเขาในเวลานี้เสมือนเปลวไฟที่พร้อมจะแผดเผาสองสาวให้มอดไหม้เป็นจุณในพริบตา พี่แดน คุณหมอ ดาเนียลยืนมองสองสาวโดยไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว เขายกมือโอบไหล่คู่หมั้นสาวเอาไว้ คล้ายจะบอกให้รู้ว่าหากมีใครสักคนทำอะไรตรีชวาแม้แต่นิดเดียว รับรองได้ว่าต้องเกิดเรื่องแน่ พี่แดนมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ออนอินทราแกล้งถาม มาตั้งแต่ได้ยินข้อเสนอและราคาค่าตัวของผมแล้ว คุณหมอหนุ่มตอบเสียงเรียบ ดิฉันเป็นคนคิดเรื่องนี้ทั้งหมดค่ะ ออนอินทราไม่เกี่ยวอะไรเลย ดิฉันแค่เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เหมาะสมกับคุณหมอ และการที่เธอเอาตัวเข้ามาใกล้คุณหมอก็คงจะหวังเงินทองและฐานะทางสังคม ดิฉันจึงคิดว่าทำแบบนี้น่าจะเป็นทางออกเรื่องคุณหมอกับออนได้ดีที่สุดค่ะ กัญญาออกรับแทนเพื่อนที่ยืนหน้าซีดพูดอะไรไม่ออก ขอบคุณในความหวังดี แต่คุณไม่ควรจะคิดแทนคนอื่น เรื่องความเหมาะสม คนที่จะตอบได้ดีที่สุดก็คือผม การที่ผมตัดสินใจเลือกตรีชวา นั่นหมายความว่าผมต้องการเธอจริง เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาของเรา พอมากกว่าสิบล้าน ผมก็มีปัญญาหามาให้ตรีชวาได้ถ้าเธอต้องการ แต่แม่คนนี้ไม่มีอะไรเหมาะสมกับคุณหมอเลยนะคะ กัญญาแย้ง นั่นมันเรื่องของผม คุณเป็นคนนอกไม่ได้รู้จักสนิทสนมกันมาแต่ก่อน ความจริงแล้วเรื่องนี้คุณไม่มีสิทธิ์มายุ่งด้วยซ้ำ คำพูดของดาเนียลทำให้กัญญาหน้าชาขึ้นมาทันที อย่าว่าเพื่อนออนเลยค่ะพี่แดน กัญญาทำไปเพราะรักและเห็นใจออนที่ถูกแย่งคนรัก ออนอินทาปกป้องเพื่อนของเธอบ้าง ตรีชวาไม่ได้แย่งใคร และผมไม่เคยเป็นคนรักของคุณออน ดาเนียลพูดชัดถ้อยชัดคำ แต่ที่ผ่านมาพี่แดนดีกับออนมาก นั่นเพราะคุณออนเป็นลูกสาวของเพื่อนสนิทคุณพ่อ พี่แดนใจร้ายกับออนที่สุด ผมไม่ได้ใจร้าย แต่ผมพูดความจริง ตรีชวาเป็นคู่หมั้นของผม และอีกไม่นานนี้เธอจะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้นผมขอบอกกับทุกคนเลยว่า ใครก็ตามที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับตรีชวา เท่ากับเป็นศัตรูกับผมด้วย คำพูดของดาเนียลทำให้ตรีชวาซาบซึ้งเหลือเกิน เขาประกาศอยู่เคียงข้างเธอชัดเจน กลับกันเถอะออน คุยกันไปตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์ กัญญาชวนออนอินทรากลับเมื่อเห็นว่าวันนี้คงไม่สามารถทำอะไรได้ เชิญคุณสองคนตามสบายและทางที่ดีกรุณาเลิกหาเรื่องคู่หมั้นของผมได้แล้ว ไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าผมไม่เตือน ออนอินทราน้ำตาไหลพรากเพราะกั้นไม่อยู่ คำพูดของเขา ท่าทางของเขา เชือดเฉือนหัวใจดวงนี้ให้เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เธอสาบานว่าจะทำให้ทั้งเขาและผู้หญิงคนนี้ไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต ไม่เป็นไรใช่ไหม คุณหมอหนุ่มถามด้วยความห่วงใย เขาโอบกอดตรีชวาไว้ด้วยความหวงแหน ไม่ค่ะ พวกเขาไม่ได้ทำอะไรตรีเลย ใบหน้าหวานซบลงที่อกกว้าง กอดเขาตอบด้วยความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ ต่อไปไม่ต้องเจอสองคนนั้นอีก คนไม่มีเหตุผลพูดไปก็ไร้ประโยชน์ คุณออนคงรักคุณแดนมากนะคะ ถึงทำแบบนี้ ตรีชวาเงยหน้าขึ้นสบตาเขา แต่ฉันไม่ได้รักออนอินทรานี่ คุณแดนจะทำยังไงต่อไปคะ ท่าทางเธอคงไม่รามือง่ายๆ ไม่ทำอะไรทั้งนั้น เพราะนี่มันคือความจริง มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะที่จะทำใจ จะว่าไปตรีชวาก็เห็นใจออนอินทราอยู่เหมือนกัน แต่มันไม่ยากถ้าจะตัดใจจริงๆ ดาเนียลพูดต่อ ตรีรู้สึกว่าตัวเองเหมือนนางมารร้ายที่แย่งคุณแดนมาจากคุณออนเลยค่ะ ฟังนะตรีชวา ฉันรู้สึกดีที่เธอเห็นอกเห็นใจผู้หญิงด้วยกัน แต่ขอให้จำไว้อย่างว่า เธอไม่ได้แย่งฉันมาจากใคร และฉันไม่เคยเป็นของใคร โดยเฉพาะของออนอินทรา นับตั้งแต่วันนี้ ฉันเป็นของเธอ และจะเป็นของเธอคนเดียวตลอดชีวิต ดังนั้นเธอต้องรัก ดูแลและห่วงฉันให้มากๆ รู้ไหม คุณหมอหนุ่มพูด แล้วอมยิ้มเล็กน้อย แล้วต้องคอยตามหึงหวง คอยกันผู้หญิงทุกคนที่จะก้าวใกล้คุณแดนด้วยหรือเปล่าคะ ทำได้ไหมล่ะ เขาละอยากจะให้เธอเป็นแบบนั้นเสียจริง จะได้รู้ว่าตรีชวาห่วงมากแค่ไหน มันก็ไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมคะที่ตรีจะต้องไปตามหึงหรือคอยกันพวกเขา มีเหตุผลแบบนี้ฉันชอบนะ ดาเนียลทำท่าก้มหน้าลงมาใกล้ๆ แต่ตรีชวาเอามือยันไว้ซะก่อน คุณแดนพูดเองนะคะว่าคุณแดนเป็นคนของตรี ดังนั้นต่อไปนี้ ถ้าคุณแดนทำอะไรที่ไม่น่าไว้วางใจ เรามีเรื่องกันแน่ หญิงสาวขู่ ยังไม่ทันเริ่มก็เริ่มควบคุมแล้วเหรอ เขาแหย่กลับแล้วถามต่อ ว่าแต่คิดอย่างไรตอนที่ออนอินทราบอกว่าจะให้เงิน จริงๆแล้วตีรอให้คุณออนอินทรายื่นข้อเสนอมากกว่านี้ค่ะ หญิงสาวหัวเราะ ถ้าเราแต่งงานกัน ต่อให้มากกว่าสิบล้าน ฉันก็จะหามาให้เพียงแค่เธอเอ่ยปาก แหม ช่างเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจเสียเหลือเกินนะคะ เลิกคิดถึงเรื่องคนอื่นได้เลย ฉันมีเรื่องดีๆจะบอก อะไรคะ อาทิตย์หน้าเราจะไปออสเตรีย ออสเตรียเหรอคะ ตรีชวาถามด้วยสีหน้าแปลกใจ ใช่ ฉันบอกน้าตรินกับน้าขวัญไว้แล้ว ท่านทั้งสองอนุญาต คุณแดนไม่ถามตรีสักคำ ถามอยู่นี่ไง ไปกับฉันไหม ถ้าตรีไม่ไปล่ะคะ ฉันจะหาทางให้เธอไปให้ได้ ไปกี่วันคะ แล้วทำไมถึงต้องไป ตรีชวาถามเพราะอยากรู้ หนึ่งอาทิตย์ เดฟกับนิต้าอยากให้เราไปพักผ่อน ซึ่งจะว่าไปตั้งแต่หมั้นกันมา เรายังไม่เคยไปไหนเลยนอกจากทำงานด้วยกัน ฉันเลยคิดว่าเราสองคนน่าจะหาเวลาเที่ยวกันบ้าง คุณแดนซื้อตั๋วเครื่องบินหรือยังคะ ออกไปก่อน แล้วตรีใช้คืนให้ทีหลังก็ได้ค่ะ หรือว่าจะให้ตรีจ่ายให้ตอนนี้เลยคะ ตรีชวาคิดเรื่องสำคัญเรื่องนี้ก่อน ฉันจะพาคู่หมั้นไปเที่ยว ฉันก็ต้องเป็นคนจัดการสิ แต่ว่าค่าตั๋วบินไปยุโรปมันแพงนะคะ คุณแดนเพิ่งจ่ายค่าแหวนหมั้นไป หญิงสาวเกรงใจและเสียดายเงิน เรื่องแหวนมันเป็นสิ่งที่ฉันควรจะทำ ความจริงแล้วคุณแม่มีแหวนเตรียมไว้ให้เรา แต่ฉันอยากใช้เงินซื้อแหวนด้วยตัวเองมากกว่า ก็เพราะแบบนี้ไงคะ ตรีถึงเกรงใจ แหวนที่คุณแดนซื้อราคาแพง ฉันตั้งใจอยู่แล้วที่จะซื้อ อีกอย่างแหวนที่คุณแม่เตรียมไว้ให้ เป็นแหวนที่พ่อเอามอบไว้ให้แม่ ฉันไม่อยากเอามันมาใช้ แต่อยากจะหาเอง และอยากให้คุณแม่เก็บแหวนวงนั้นไว้กับตัว เพื่อระลึกถึงความรักที่ท่านทั้งสองมีให้กัน คุณหมอหนุ่มสบตากับคนในอ้อมกอดและเอ่ยต่อว่า สิ่งที่เธอต้องทำคือรักษาแหวนวงนี้ให้ดี สวมมันไว้ติดตัวห้ามถอด เพราะมันคือตัวแทนของฉันที่จะอยู่กับเธอตลอดเวลา เข้าใจไหม ค่ะ ตรีชวาขานรับด้วยรอยยิ้ม เธอจะไม่มีวันถอดแหวนวงนี้เด็ดขาด กัญญาบีบมือของเพื่อนรักเพื่อให้กำลังใจ พอจะเดาความรู้สึกของออนอินทราในเวลานี้ออก สิ่งที่ได้พบได้ยินมาวันนี้เป็นใครก็คงทำใจไม่ได้ เธอเห็นแล้วใช่ไหมว่านางเลขาหน้าห้องของพี่แดนมันร้ายกาจแค่ไหน ออนอินทราเอ่ยขึ้นมา มันคงถือว่าคุณหมอให้ท้าย จะว่าไป มันไม่น่าที่จะเป็นไปได้ที่คุณหมอแดนจะเข้ามาในตอนนั้น ฉันคิดว่าแม่ตรีชวานั่นคงเล่นไม่ซื่อกับเรา บางทีอาจจะใช้ช่วงเวลาไหนช่วงเวลาหนึ่งไปฟ้องคุณหมอก็ได้ กัญญาออกความเห็น มันร้ายกาจมาก ออนอินทราย้ำ เธอคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆใช่ไหมออน ไม่ คนอย่างฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ยิ่งพี่แดนเลือกมัน ฉันยิ่งยอมไม่ได้ ดีแล้ว เธอห้ามถอยเด็ดขาดนะงานนี้ กัญญายุเต็มที่ ไม่ต้องกลัว ฉันไม่มีทางแพ้นางลูกคนรับใช้แน่ๆ ออนอินทราประกาศกร้าว แล้วเราจะเอายังไงต่อ ใช้วิธีเดิม เอาเงินฟาดหัวมัน ฉันไม่เชื่อหรอกว่าน้ำหน้าอย่างมันจะไม่อยากได้เงิน แต่เราต้องอย่าให้พี่แดนรู้และสั่งให้มันรับเงินไปเงียบๆ ออนอินทราวางแผน ดีเหมือนกัน รู้ไหมตอนที่มันเถียงฉันอยากตบหน้ามันสักฉาด ฉันก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกัน ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะเกลียดใครได้มากเท่ากับนางลูกคนใช้คนนี้เลยให้ตายสิ ยิ่งพูด ออนอินทราก็ยิ่งเกลียดตรีชวามากขึ้น เธอต้องช่วยฉันนะกัญญา ช่วยดึงพี่แดนกลับมาให้ฉัน ฉันต้องช่วยเธออยู่แล้ว มันทำให้ฉันถูกคุณหมอด่าจนหน้าแหกยับเยินขนาดนี้ กัญญายังรู้สึกอายไม่หายที่ถูกดาเนียลต่อว่า พี่แดนก็แบบนี้แหละ แต่เชื่อเถอะ ถ้าเขากับฉันลงเอยกัน รับรองว่าเขาจะพูดดีกับเธอแน่ ออนอินทราปลอบใจเพื่อน ก็ดี และฉันอาจจะได้รับสิทธิพิเศษในการรักษาพยาบาลด้วยใช่ไหม กัญญาพูดติดตลก ซึ่งมันพลอยทำให้ออนอินทรายิ้มออกมาได้บ้าง ดวงตาคู่สวยนั่งมองวีซ่าแชงเก้นในมือตัวเองรู้สึกดีใจที่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ดาเนียลจัดการตั้งแต่วันแรกที่บอกว่าจะพาไปต่างประเทศ จากนั้นเขาก็พาคู่หมั้นมาเลือกซื้อของต่อ เพราะอีกสองวันจะต้องเดินทางแล้ว ตรีชวาถอนหายใจ เมื่อเห็นว่าคู่หมั้นหนุ่มจ่ายเงินค่าเสื้อผ้าให้ทั้งๆที่ห้ามแล้วแต่ดาเนียลก็ไม่ฟัง แถมยังดุยามที่เธออิดออดไม่ยอมให้จ่าย ถ้ารู้ว่าคุณแดนเปย์หนักขนาดนี้ ตรีคงอ้อนไปนานแล้ว ตรีชวาประชด แค่ซื้อของให้อย่าบ่นเลยน่า ความจริงไปซื้อที่ประตูน้ำก็ได้ มีให้เลือกตั้งเยอะ ไม่เห็นจะต้องมาซื้อร้านหรูในห้างเลย หญิงสาวยังไม่หายเสียดายเงินค่าเสื้อผ้า เลยบ่นไป มันไม่มากไปสำหรับเธอหรอก เลิกบ่นได้แล้ว ดาเนียลยิ้ม มันอดไม่ได้นี่คะ ตรีเสียดายเงินแทน ตรีชวาถอนหายใจเบาๆอีกครั้ง ไม่ต้องกลัว หลังจากที่เราแต่งงานกันแล้ว ฉันจะเรียกคืนแบบทบต้นทบดอกเลยทีเดียว ดาเนียลกระซิบข้างหูของเธอเบาๆแล้วหัวเราะ ตรีชวาร้อนเผาไปทั่วทั้งร่าง ยิ่งเมื่อเห็นประกายวิบวับเจ้าเล่ห์ในดวงตาของเขาแล้วทำเอาเธอขนลุกซู่ เลิกบ่นไปโดยทันที